กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน ท่านผู้ฟังครับ วันนี้ เราขอยกเอาบทความพิเศษของพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธเจ้าท่านสอน ด้วยอาการสามอย่างดังต่อไปนี้ ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้สนใจ การสดับและปฏิบัติธรรมทั้งหลาย วันนี้เราขอยกเอาการบรรยายธรรมะและคำสอน ในพุทธศาสนา คำสอนของพระพุทธเจ้านั้น พระองค์ทรงสอนด้วยอาการสามอย่างดังต่อไปนี้ นั่นก็คือ 1. ท่านได้ทรงสอนเพื่อให้ผู้ฟัง รู้ยิ่งเห็นจริง ในธรรมที่ควรรู้ควรเห็น 2. ทรงสอนมีเหตุผล ที่ผู้ฟัง อาจตรองตามให้เห็นจริงได้ 3. ทรงสอนเป็นอัศจรรย์ นั่นก็คือ ผู้ปฏิบัติตามย่อมได้ประโยชน์โดยสมควรแก่การปฏิบัติ พระพุทธเจ้านั้น แม้จะเสด็จอุบัติขึ้น ในท่ามกลางนักสอนศาสนา ที่มีแนวคิด ผิดแผนกกันหลายๆท่าน แต่พระองค์ก็ทรงสอนธรรมะ ที่ไม่ซ้ำ กับเจ้าลัทธิเหล่านั้น และธรรมะ ที่เจ้าลัทธิเหล่านั้นสอน สิ่งนั้นก็มีสอน ในพระพุทธศาสนาแทบทุกอย่าง แต่ว่า มีลักษณะแตกต่างกัน เช่นครั้งหนึ่ง พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็น สิงคลามานพกำลังไหว้ทิศต่างๆอยู่ เมื่อทรงซักถามก็ได้ความว่า ทำตามคำสอน ของบิดามารดา และพระองค์ตรัสกับสิงคลามานพว่า คำสอนของพระองค์ก็มีสอน ให้ไหว้ทิศเหมือนกัน แต่ไม่ได้สอน ให้ไหว้ทิศจริงๆ เพราะการไหว้ทิศจริงๆไม่มีประโยชน์ พระองค์สอนให้ไหว้ทิศ อย่างที่มีคุณประโยชน์ พิสูจน์ได้จริงๆ นั่นก็คือ ให้ไหว้แบบนี้ ทิศเบื้องหน้า คือบิดามารดา ด้วยการให้ปฏิบัติ บำรุงบิดามารดาของตนให้มีความสุข เช่น 1. ท่านเลี้ยงเรามาแล้ว เราเลี้ยงท่านตอบ 2. ทำกิจการงานแทนท่าน 3. ดำรงวงตระกูล 4. ประพฤติตนให้เป็นคนควรรับทรัพย์มรดก 5. เมื่อท่านตายล่วงลับไปแล้ว ทำบุญอุทิศไปให้ท่าน หรือ ไหว้ทิศเบื้องขวา ด้วยการปฏิบัติบำรุงครูอาจารย์ ให้เป็นสุข เช่น 1. ด้วยลุกขึ้นยืนรับ 2. ด้วยเข้าไปยืนรับใช้ 3. ด้วยเชื่อฟัง 4. ด้วยอุปถาก 5. ด้วยเรียนศิลปวิทยาโดยเคารพ หรือไหว้ทิศเบื้องซ้าย ด้วยการปฏิบัติบำรุงมิตรสหาย ให้เป็นสุข เช่น 1. ด้วยให้ปัน 2. ด้วยให้เจรจา ด้วยคำไพเราะ 3. ด้วยประพฤติประโยชน์แก่กันและกัน 4. ด้วยความเป็นผู้มีตนเสมอ 5. ด้วยความไม่แกล้งกล่าวให้คาดจากความเป็นจริง ไหว้ทิศเบื้องหลัง สามีพึงปฏิบัติบำรุงภรรยาให้เป็นสุข เช่น 1. ด้วยการยกย่องนับถือว่าเป็นภรรยาทั้งต่อหน้าและลับหลัง 2. ด้วยไม่ดูหมิ่น 3. ด้วยไม่ประพฤตินอกใจ 4. ด้วยมอบความเป็นผู้ใหญ่ให้ 5. ด้วยให้เครื่องแต่งตัว ไหว้ทิศเบื้องต่ำ ด้วยการปฏิบัติบำรุงเลี้ยงดูบริวารคนใช้ให้เป็นสุข เช่น 1. ด้วยการจัดงาน ให้ทำตามสมควรแก่กำลัง 2. ด้วยให้อาหารและรางวัล 3. ด้วยรักษาพยาบาลในเวลาเจ็บไข้ 4. ด้วยแจกของมีรสแปลกให้กิน 5. ด้วยปล่อยให้เป็นอิสระในสมัย ไหว้ทิศเบื้องบน ด้วยการปฏิบัติบำรุงเลี้ยงดู สมณะชีพราหมณ์ผู้ตั้งอยู่ในศีลในธรรมอันดีงาม เช่น 1. ด้วยกายกรรม คือทำอะไรประกอบด้วยเมตตา 2. ด้วยวจีกรรม คือพูดอะไรประกอบด้วยเมตตา 3. ด้วยมโนกรรม คือคิดอะไรประกอบด้วยเมตตา 4. ด้วยความเป็นผู้ไม่ปิดประตู คือมิได้ห้ามเข้าบ้านเรือน 5. ด้วยให้อามิสสินทาน ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ให้ไหว้ทิศดังพรรณนามานี้ จะเห็นได้ชัดว่า มีคุณประโยชน์ ทั้งแก่ผู้ไหว้ และแก่ผู้รับไหว้ จะได้ทำหน้าที่ของตนให้ดี สมกับที่เป็นบิดามารดา สมกับที่เป็นบุตรธิดา อาจารย์ สมกับที่เป็นศิษยานุศิษย์ มิตรกับมิตร สามีกับภรรยา นายกับคนใช้ สมณะชีพราหมณ์ กับพุทธศาสนิกชน ผู้เคารพนับถือ หรือบางศาสนา สอนในเรื่องเทวดา เรื่องพรหมที่มีอยู่บนฟ้าบนสวรรค์ เมื่อบุคคลทำความดีถึงขนาดเมื่อตายแล้ว จะไปเกิดเป็นเทวดา เป็นพรหมบนสวรรค์ หรือแม้เจริญสมาธิภาวนา ก็จะไปเกิดอยู่ร่วมกับพวกพรหมเทวดา และ พรหม ที่อยู่ใน ไข่เล่าจะพิสูจน์ให้เห็นได้ว่ามีจริง แต่พระพุทธเจ้าทรงสอน ให้คนเป็นเทวดาเป็นพรหมได้ ด้วยความประพฤติชอบรู้เห็น กันได้ในโลกนี้ เช่น ทรงสอนว่าผู้ใด มีกายวาจา ใจดี ครบไตรทวารที่เรียกว่า สุจิตสาม คือ กายสุจิตวจีสุจิต มโนสุจิต มีหิริความละอายใจ อดสูใจ มีอัตตปะ ความเกรงกลัวต่อบาปความชั่ว ผู้นั้นเป็นเทพหรือเทวดา โดยความประพฤติดังพระพุทธภาษิตว่า ผู้ใดสมบูรณ์ด้วยหิริโอตตัปปะ สมาทาน สุขธรรม ธรรมขาวคือสุจิตสามอย่าง ตถาคตเรียกผู้นั้นว่าผู้ทรงเทวธรรม ดังนี้ หรือถ้าผู้ใดมาประพฤติธรรมะสี่ข้อ คือเมตตา ความปรารถนาสุขแก่ผู้อื่น หนึ่ง มีความสุขสงสารเห็นคนอื่น สัตว์อื่นมีทุกข์ยากลำบาก เดือดร้อนทนอยู่ไม่ได้ คิดช่วยเขาพ้นจากทุกข์ หนึ่ง มุทิตา พลอยร่าเริงยินดีกับลาภยศสรรเสริญของผู้อื่น ไม่อิจฉาริษยาเขา หนึ่ง มีอุเบกขาเที่ยงตรง มัธยัสถ์ เป็นคนยุติธรรม ไม่ลำเอียง เพราะรัก เพราะเกลียด เพราะกลัว หรือเพราะหลง หนึ่ง เมื่อบิดามารดาที่มีธรรมะทั้งสี่นี้ แก่บุตรธิดาของตน ก็เป็นพระพรหมของบุตรธิดา ถ้ามีต่อคนทั่วไป ก็เป็นพระพรหมของโลก พระพุทธเจ้า พระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้า เป็นวิสุทธิเทพ วิสุทธิพรหม คือเป็นเทวดา เป็นพรหม ด้วยหมดจากกิเลสและกองทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงสอนอย่างนี้ คนก็เข้าใจได้ว่า การเป็นเทวดา เป็นพรหม มีอยู่ในโลกมนุษย์นี้ ความดีเด่นข้อนี้ ชี้ให้เห็นว่า พระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้ฉลาด ทรงใช้หลักการสอนอันแหลมคม มีเหตุผลที่ผู้ฟังอาจตรองตามให้เห็นจริงได้ ด้วยทรงมุ่งสอนในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ ซึ่งมนุษย์สามัญสามารถจะประพฤติให้เกิดผลได้จริงๆ แม้เรื่องเทวดา เรื่องพระพรหม ซึ่งอยู่เบื้องสูงบนฟ้าบนสวรรค์ สุดเอื้อมของมนุษย์ในปัจจุบัน พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนเหนี่ยวรั้งลงมาให้คนธรรมดาสามัญเอื้อมถึงจนได้ จึงมีคุณน่าอัศจรรย์ยิ่ง คือประสบผลโดยสมควรแก่การปฏิบัติ เป็นการสอนปรัชญาจากฟ้ามาดิน ทำให้สิ่งที่ยากให้ง่าย ทำให้สิ่งที่ดูเหลือวิสัยให้อยู่ในวิสัย ดังนั้นผู้ที่จะศึกษาปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา เมื่อไปพบเห็นสิ่งที่เหมือนกัน หรือขัดแย้งกันระหว่างพระพุทธศาสนากับศาสนาอื่น เราต้องใช้ปัญญาพิจารณาแยกแยะให้ออกว่า ความหมายที่แท้จริง เรื่องนั้นๆ ตามทัศนะของพระพุทธศาสนาเป็นอย่างไร ขนาดพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเราแม้ใครจะมีอิทธิฤทธิ์มากมายเพียงใด แต่ก็มีสี่ประการที่ไม่สามารถทำได้ ในเมื่อพระองค์เป็นผู้ที่มีความเมตตาและมีอิทธิฤทธิ์มากมาย ไม่มีประมาณแล้ว เหตุใดเล่ายังมีคนที่ลำบากอยู่ พระองค์ตอบว่าพระองค์แม้จะมีอิทธิฤทธิ์มากเพียงใด แต่ก็ไม่สามารถดลบันดาลหรือเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ได้ เพราะวิบากกรรมที่ทำกันไว้ เป็นเรื่องแต่ละบุคคลที่สั่งสมกันมาข้ามภพข้ามชาติ ขนาดพระพุทธเจ้าเองมีอิทธิฤทธิ์มากมาย เป็นถึงศาสดาโลก ยังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสี่ข้อนี้ได้ หนึ่ง ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมได้ ใครสร้างกรรมเอาไว้ ไม่มีใครรับแทนได้ คนนั้นต้องรับเอง สอง ปัญญาให้กันไม่ได้ ต้องฝึกฝนเอาเอง ถึงจะเกิดปัญญาได้ สาม ความสีวิไลของธรรมะ ไม่สามารถสื่อถึงภาษาได้ ความจริงแท้ในจักรวาล ต้องใช้การปฏิบัติหนทางเดียวเท่านั้น เพื่อพิสูจน์ความจริง สี่ คนที่ไม่มีวาสนา ฝนแม้จะตกทั่วฟ้า ก็ยังไม่เกิดประโยชน์กับหญ้าที่ไร้ราก พระธรรมแม้จะกว้างใหญ่ไพศาล ก็ยากที่จะโปรดคนไร้วาสนา คนที่ไม่ได้สั่งสมบุญมาด้วยกัน ต่อให้พระมาโปรด ก็ไม่ศรัทธาและไม่เข้าใจอยู่ดี